นี่คือหางพื้นเรียบดัดแปลงเป็นท้ายลาดเพื่อขนย้ายแมคโครของโครงการโคกหนองนาโมเดลของพระอาจารย์สังคมที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ อู่เดอะซันได้มีโอกาสดูแลดัดแปลงแก้ไขหางให้ใช้ประโยชน์สูงสุด เพื่อใช้ขนย้ายแมคโครเพื่อช่วย ชาวบ้านขุดบ่อน้ำเพื่อการเกษตรในราคาย่อมเยา อู่เดอะซันเองก็ได้ช่วย support ในเรื่องของอุปกรณ์ ค่าใช้จ่ายต่างๆที่ช่วยได้นะครับ แล้วก็คิด ค่าใช้จ่ายกับพระอาจารย์เพียงบางส่วนในเรื่องของค่าแรงช่างเท่านั้น ในส่วนของเหล็กแล้วก็รายการอื่นๆ เราไม่ได้คิดนะครับ ถือว่าเป็นการ สนับสนุนส่งเสริมให้ พระอาจารย์ได้ทำ สิ่งดีๆ เพื่อสังคม ส่วนรวมของ บ้านเราอีกต่อไปนะฮะ ถึงแม้เป็นเพียงส่วนเล็กน้อย แต่ก็เป็นเรื่องดีๆ ขอบคุณพระอาจารย์ที่ให้มีส่วนร่วมในการทำความดีเพื่อสังคม ลูกค้าท่านใดสนใจดัดแปลงแก้ไขหางทุกชนิด ติดต่ออู่เดอะซันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ